เยาวชนเนี่ยควรจะมีแปดด้านสมมติ
แล้วก็ที่ได้
ด้านนั้นควรจะมีสามประเด็นย่อย
ไปแล้วนะครับว่าอาสาสมัคร
สมมติ
ก็ต้องมีความรู้
ซึ่งเวลาเราปฏิบัติการในชุมชน เราจะทำอะไรที่เกี่ยวกับเยาวชน เพื่อให้สอดคล้องกับสิ่งที่เป็นมติร่วมกันแล้วว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องทำควรจะทำเราก็จะได้เลือกตรงนั้น นะครับ ต่อไปนี้ท่านนายกหรือกลุ่มที่ดูแลเรื่องเยาวชนก็จะไม่ต้องมานั่งคิดโครงการเองว่าเฮ้ยอบตเราจะทำเรื่องอะไรดี ก็มาเปิดดูว่าถ้าในแต่ละประเด็นเครือข่ายแล้วมติร่วมกันมันควรจะทำ
นโยบายสาธารณะ ภัยพิบัติ
งบประมาณมี เรื่อง
นะครับก็มี
มีน้อยก็ดูความสำคัญว่าเรื่องไหนสำคัญควรจะทำก่อน หรืออาจจะดูเป็นพื้นที่ว่าพื้นที่เรามีปัญหาเรื่องไหน
ทั้งแปดข้อดังกล่าวนะครับนโยบายนั้นก็คงจะต้องนำไปพิจารณานะครับว่า
เอาเรื่องก่อน อันนี้เป็น guideline ที่ทำงาน
ก็จะนำตัวอย่าง
ประโยชน์ในการใช้
หรือไม่
เป็นใช้เป็น mind map เป็นแผนที่เป็นพิมพ์เขียวว่าชุมชนเราจะต้องดูแลเยาวชนในด้านใดด้านอย่างไร
พิมพ์เขียวนะ พิมพ์เขียวใช่ใช่ครับ
ที่ผมได้พูดมาตั้งแต่ต้น
ใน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 
ซึ่งไม่ใช่เราคิดเองแต่เป็นกลุ่มที่ช่วยกันคิดในทุกภูมิภาคมาแล้วว่ามันควรจะเป็น
ที่ ความ คิดแบบ ให้พวกเราได้คิด
ควรจะต้อง แต่น้ำหนักแต่ละพื้นที่อาจจะต่างกันเนาะ
ทีนี้ครับผมจะไป แปดข้อนะครับโดยไม่พูดคุยให้
บางบางกลุ่มอาจจะต้องไปเน้น
ทุกท่านได้เข้าใจนะครับว่า
หัวข้อที่ห้าก่อน เรื่องอะไรที่ผมจำไม่ได้
สาระความเป็นมาจริงๆแล้วที่เขาจะสื่อมา
บางกลุ่มอาจบอกต้องทำเรื่องที่หนึ่งก่อนนี่ก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมแต่ละภาคแต่ละสภาพปัญหา
คือคือครับคือความคิดทั้งหมดไม่ใช่ว่ามาจากนักวิชาการคนเดียว
ไม่ใช่
มาอยากมาจากหลักความหลากหลาย
อ่านี่เรียกว่ากระบวนการทำงานแบบมีส่วนร่วม
ของธุรกิจ
และเป็น ที่เราใช้คำว่านโยบายสาธารณะเพราะไม่ใช่เป็นลักษณะของการคิดมาจากผู้บริหาร
ทุกคนก็มี
สั่งให้พวกเราต้องทำเรื่องนี้นะแต่เป็นเรื่องที่เราช่วยกันคิดชวนคิดชวนพูดชวนคุยแล้วก็ได้มาเป็นข้อสรุปว่าชุมชนต้องการทำอะไรที่เกิดจากกระบวนการของชุมชนเอง
ถูกต้องไหมครับ ข้อที่สองนะครับ
กระบวนการย้อนกลับครับ
การเพิ่มนะครับ
ฉะนั้นถ้าเราคุ้นเคยผู้
ก็ก็คือการ
รัฐมนตรีสั่งมาที่ผู้ว่าผู้ว่าสั่งมา
มีการจัดการ
ได้ได้ได้
นายอำเภอนายอำเภอสั่งไปที่อบตต้องทำเรื่องนี้
เพิ่ม แบบบูรณาการภายใต้การมีส่วนร่วม
เราเรื่อยๆนะ ไม่ใช่ว่าจะปฏิเสธได้ทั้งหมดนะแต่ว่าถ้าให้เราคิดเองเราจะนโยบายนี้เรา
ท้องที่และท้องถิ่น ตัวนี้เพิ่มเข้าไปนะครับ
ขึ้นครับ
เมื่อก่อนมันก็จะมีการจัดตั้งศูนย์จัดการภัยพิบัติ
ผมขอเสนอหน่อยบางที
นะครับ
ดูแล้วท้องถิ่นเราเนี่ยยังมีอะไรบล็อกวนอยู่เยอะ
แบบบูรณาการ
ครับ
ผมก็โย ยกอย่าง
ท้องที่และท้องถิ่น
มาไทยกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะ
คือบูรณาการแบบ
ครูกำนันผู้ใหญ่บ้านแต่ทางเดียวกันเขาแพ็คท้องถิ่นเราลง
ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เริ่มต้นที่ผมบอก
สังเกตดูว่าประธานชุมชนเดี๋ยวนี้มีตำแหน่งเนี้ย
การภัยพิบัติโดยชุมชน
ทำไมอาสาอสมมีตำแหน่งเป็นตำแหน่งผมไม่ผมมองสังคมนะครับมาได้ใช่ณวันนี้เรามีอะไร
เพื่อดำเนินการป้องกันแก้ไข
จริงๆแล้ว
คือบทบาทเรากลัวใหญ่เกินไปแต่เขาคุมไม่ได้
โดย
เอ่อ อันนี้มันเป็นเป็นเป็นแรงมันเป็น
ไม่ผมผมจะเน้นมุมมองผม
ครับผมมันเป็นแรง พี่ก็เสนอว่า
วางแผน
เอ่อ จริงๆแล้วเราไม่ได้มีอำนาจอะไรมากในฐานะชุมชนเพราะว่ามันถูกล็อกถูก
ได้ได้ได้ ได้
เขาเรียกว่า
คุมไว้
ได้ได้
นะครับก็เป็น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 สิ่งที่สวนทางกันอยู่นะครับ
บูรณา
ครับ
ว่าหนึ่งบางกลุ่มก็ต้องกระจายอำนาจ
ข้อที่สาม
ให้เขาทำได้ทุกเรื่องคิดได้ทุกเรื่องตั้งแต่งบประมาณจนถึงกิจกรรม
ก็ ก็
โครงการที่จะทำ แต่บางกลุ่มก็ไม่เชื่อศักยภาพ
การจัดทำข้อมูล
บอกว่าถ้าปล่อยอย่างนั้นจะเกิด
บูรณาการ
เรื่องคอร์รัปชันเรื่องของวิชาการไม่พอเรื่องของวิธีการที่ไม่เข้าใจและ
และก็ ที่ไป
นะครับแต่เรา
ทำไม่ถูกต้องเช่นเรื่องการศึกษาอย่างเงี้ย ปล่อยให้อยู่ลำพังก็คงเละ
คือ
ได้
ข้อมูล
เขาก็บล็อกถ้าเราจะ balance ยังไงเราก็ต้องแสดงศักยภาพของเราเองว่าสิ่งที่เราคิดมันต้องการตัดแต่งกลั่นกรองชวนคิดชวนคุยและ วิชาการอันนี้สำคัญมากเห็นไหมครับ สิ่งที่เราคิดเนี่ยไม่ได้คิดด้วยตัวของเราเองแต่เราอาศัยอาจารย์รองรับ
คนชรา
อันนี้จะเป็นตัวยันให้เห็นถึงศักยภาพของชุมชนว่าที่เราคิดจะทำโน่นทำนี่เนี่ยเราไม่ได้คิดเองนะเราคิดผ่านวิชาการที่มัน
ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง
นะครับอันนั้นคือคำตอบสำหรับตรงนี้
แล้วก็
อื่นๆมีไหมครับก่อนที่จะ
จากลำดับที่ห้าเป็นลำดับที่สี่นะครับ